ขอบคุณหลายๆเด้อสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ดีใจแล้วได้สี่ล้านดวงใจแล้วได้ส่ำใดก็ดีใจเบิดละ ถือว่าเฮายัง อั่น มีความเป็นอันนั้นกับ ท่านผู้ชมอยู่ ให้ความหวังให้กำลังใจ ได้ส่ำใดก็ดีเบิดนั่นล่ะ มาหนึ่งก็เป็นพลังบวกมาสองก็เป็นพลังบวกเบิดพี่น้อง มันก็ยังมีเมตตาสงสารอยู่มาเท่าใดก็ดี โอ้ยเขาเจ้าคือเฮ็ดเป็นแท้น้อผู้ข้าคือเฮ็ดบ่เป็นแท้น้อ เฮ็ดอั่นหน้า ไลฟ์เฮ็ดอันนั้นอันนี้เข้ามาคือยังเฮ็ดเป็นแต่คือเฮ็ดบ่เป็นน้อ บ่เป็น ทำไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไง สวัสดีค่ะ มาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อทางพี่กับหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อเฮ็ดให้ไหลจักหน่อยกันพี่น้อง ทำให้ไลก่อน สกาวเดือนส่ง รูปหยังน้อมาให้เบิ่งน้อ อันนี้ก็ขึ้นบ่โดนดอกพี่น้องก็ขึ้นยี่สิบนาทีก็พอแล้วเพราะว่า ขึ้นบ่โดนขึ้นเก็บอันนั่นซื่อๆ เก็บเหรียญเก็บทรัพย์ซื่อๆดอกขึ้นพอได้ทรัพย์มาเติมกันขึ้นพอได้เหรียญมาเพิ่มกัน ขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้ก็บ้านนั่นข่อยคือกันนั่นนี่ ป้าดวงสองนี่ก็บ้านข่อยคือกันน่ะ อันนี้ข่อยก็บ่ทันผ่านอยู่นี่ อันนี้ก็บ้านข่อยข่อยเฮ็ดอยู่สามบ้านอันนี้ก็ช่องข่อยนั่นข่อยเอามาใส่เบิ่ง ช่องข่อย อันนี้ก็คนติดตามพันเจ็ดแล้ว ได้อั่นชั่วโมงสองพันนั่น สองพันแล้วสองพันกว่าน้อยๆแล้วแต่ก่อนนี่ได้ชั่วโมงสองพัน สองพันแปดเก้าสิบเอ็ดเกือบสิพอสามพันแล้วล่ะบัดทีนี้ได้โดนหัก หักญ้อนมันเป็นหยังติญ้อนมันเลยเวลาเขา ธรรมดาเขาให้ปี สามร้อยหกสิบห้าวันเนาะให้ผ่านภายในปีหนึ่งเขาให้เวลาผู้ลางคนก็เดือนเดียวก็ผ่าน อันนี้เขามาเดือนพฤศจิโอ้ยบ่แม่นเดือนกันยานี่ก็ครบสองปีแล้วก็เลยโดนหักชั่วโมงพี่น้อง ขนาดข้อยขึ้นไลฟ์สดอยู่คุมื้อยังโดนหักชั่วโมงอยู่ โดนหักชั่วโมงบ่เซาเทื่อ เพราะว่าเราครบปีแล้วเดะ อีกช่องหนึ่งหัวแต่ได้พัน พันหก พันหกแปดสิบกว่าๆนี่ล่ะ อันนั้นไคอยู่ อั่น หว่างหนึ่งหั้นโดนหักชั่วโมง บัดนี้ชั่วโมงยังคืบหน้าขึ้นมาอยู่ ชั่วโมงคืบหน้าขึ้นมาอยู่ อั่น ช่องนี้ไคอยู่ชั่วโมงคืบไปอยู่ แต่ว่าชั่วโมงช่องนี้ อั่น ช่อง อั่น ป้าดวงสองนี่ลดลงไป ธรรมดาสิพอสี่พันชั่วโมงแล้วเดะ เขาหัก มันสิพอสองปีแล้ว เดือนนั้นกันยาสิถึงนี่ล่ะ กันยาสิถึงนี่ก็ครบสองปีพอดี ยังบ่ทันผ่าน ช่องแรกนั่นช่องนี้ล่ะ ตั้งแต่ก่อนนี่ก็สี่ปีข้อยจั่งค่อยผ่านเดะ ข้อยบ่ได้ผ่านไวคือผู้อื่นเดะ ช่อง ช่องนี้ข้อยหัวแต่ผ่านมาได้หกปีนี่ล่ะ ผ่านมาได้สองปี จริงจริงข้อยเฮ็ดหกปีล่ะ แต่ผ่านมาได้สองปี เฮ็ดยาวเลยว่าซั่นเถาะ เฮ็ด ผู้ลางคนเขาเจ้าสองเดือนสามเดือน ผ่านช่องแรกข้อยสั่วสิผ่าน โอ๊ย กินเวลาตั้งสี่ปี ปีที่ห้าจั่งค่อยผ่าน ปีที่ห้าที่หกก็ผ่านได้เงินสองเที่ยแล้ว เงินจากพี่ยูมาแต่ปีกายนี่ล่ะ เดือนนี้ก็สิได้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ล่ะ เดือนนี้ ยี่สิบเอ็ดสิมาฮอดนี่ เขาแจ้งมาแล้ว ได้ก็บ่หลายดอกพี่น้อง พอ พอได้